สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ห้องรับแขกของผมกับรายการ Add Friends ASEAN ครับ นี่เป็นซีรีส์ ASEAN ที่เราจะรู้จักกับเพื่อนของเราอีก 9 ประเทศ นั่งอยู่ตรงนี้ครบหมดแล้วนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่คือเพื่อนของเราทั้ง 9 ประเทศ อยู่ตรงนี้แล้ว แล้วก็เอาสตางค์นะครับ ธนบัตรบ้างเหรียญบ้างวางอยู่หน้าเต็มเลยฮะ เพิ่ดูเพอๆเหมือนตั้งวงอะไรสักอย่างนะฮะ ถ้ามีการแจกอะไรนี่เหมือนตั้งวงนะ แต่นี่คือทำให้เราจะได้รู้จักเงินสกุลเงินแต่ละประเทศ บางประเทศก็สีสันชัดเจนมากอย่างของมาเลเซียนี่ชัดมากนะฮะ สีสดด้วยครับ บางประเทศสีในหนึ่งใบก็จะมีหลายสีหลากสี ผมมองดูสีคล้ายๆกันก็มี เอ๊ะจะสับสนไหมเดี๋ยวจะได้รู้กัน เริ่มจากมาเลเซียก่อนเรียกสกุลเงินตัวเองว่าอะไร
ริงกิตนะครับ
ริงกิตนะครับ ลาวเรียกว่าอะไรครับอเล็กซ์
กีบครับ
กีบนะฮะคุณยานัวครับ อินโดนีเซียเรียกว่า
รูเปีย
อินโดนีเซียเรียกรูเปีย
รูเปีย
ไม่ใช่รูปีนะฮะ
ไม่ใช่ครับ
รูปีเดี๋ยวเป็นอินเดียนะฮะ
ครับ
รูเปียครับผู้ตู่ครับของเวียดนามเรียกว่า
ของเวียดนามเรียกว่า đồng
ใช่ดองไหมฮะ
มันจริงๆคนเวียดนามจะออกเสียงว่า đồng เสียงโอสั้นๆนะคะ
ดง
đồng
ไม่ใช่โด่งด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่โด่งไม่ใช่ดอง
โอ้โห ระหว่างดองกับโด่ง
ดอง
เรียกว่าดง
đồng
สั้นๆใช่ไหมดงคุณแอนนี่ครับ
ค่ะ
เงินของฟิลิปปินส์นี่เรียกว่าอะไร
เรียกว่าเปโซค่ะ
เปโซ
ค่ะ
ฮะที่เรางั้นคนไทยเรียกก็ถูกต้องนะฮะเปโซ
ค่ะถูกต้องค่ะเปโซ
ครับของเมียนมาล่ะครับ
ก็คือจะค่ะจะ
ณซูซี่ จะ
จะ
ไม่ใช่จาร์ดใช่ไหม
ไม่ใช่จะ
จะ
จะ
สั้นๆ
สั้น
แบบนะจ๊ะอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
จะอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่จะแบบนั้น
จะนะฮะส่วนของบรูไนล่ะครับ
ของบรูไนจะถ้าเวลาพูดเป็นภาษามาเลเขาจะออกเสียงริงกิตเหมือนกับมาเลเซีย
ริงกิต
แต่ถ้าเป็นภาษาสากลเขาก็จะใช้ดอลลาร์เป็นบรูไนดอลลาร์
ครับ อ๋อ
ค่ะ
ในธนบัตรเดียวกัน
ในธนบัตรค่ะ
นี่แหละ
ก็จะมีด้านหนึ่งที่เป็นภาษามาเลก็จะเป็นริงกิต
ครับ
อีกด้านหนึ่งจะเป็นดอลลาร์
อื งั้นถ้าคนทั่วไปก็อาจจะเรียกดอลลาร์แต่ว่าเป็นบรูไนต้องบอกบรูไนดอลลาร์ไหม
ค่ะบรูไนดอลลาร์ได้ริงกิตได้
ริงกิตได้หมดนะฮะค่าเงินเท่ากันกับริงกิตมาเลเซียไหม
ไม่เท่า
ไม่เท่านะครับผมของกัมพูชาครับ
ครับ
เงิน
กัมพูชาในสกุลเงินคือเงินเรียล
เรียลเรียล
ลอลิงครับเรียล
เหลียว
เรียลไม่ใช่เรียน
ไม่ใช่เรียน
เรียล
ไม่ใช่เรียน
เรียล
ใช่ครับ
ผมออกเสียงถูกไหมเรียล
ถูกครับ
เรียล
เรียล
เรียลส่วนของสิงคโปร์
ครับ Sing dollar ครับ
Sing dollar
ครับผม
ก็คือสิงคโปร์ดอลลาร์
ใช่ครับ
ครับรู้จักกันหมดแล้วว่าเรียกว่าอะไรฮะอเล็กซ์เงินของกัมพูชาเรียกว่าอะไรจำได้ไหม
จำไม่ได้
เรียกว่า
เรียล
เรียลคุณแอนนี่เงินของอินโดนีเซีย
อินโดนีเซียรูเปียรูเปีย
เกือบปีแล้วนะฮะ
เกือบรูเปีย
ครับนี่ลองถามซักซ้อมดูเงินของเวียดนามนะครับคุณซูซี่
ดง
ดงดงครูตู่เงินของมาเลเซีย
ริงกิตค่ะ
คุณพลอยเงินของไทยล่ะครับ
อ๋อบาท
บาทก็ดีมันถ้าจำไม่ได้นี่ยุ่งเลยนะฮะครับเนี่ยบางทีเราควรจะรู้จักสกุลเงินเพื่อนบ้านเพราะอีกไม่นานเราก็จะได้ติดต่อค้าขายเดินทางกันมากขึ้นก็ได้เลือกได้ถูกใช้ได้ถูกคราวนี้ลองมาดูครับว่าแต่ละประเทศเนี่ยเขาใช้ธนบัตรหรือเหรียญหน้าตาแบบไหนมีอะไรบ้างของมาเลเซียริงกิต
ครับผม
ธนบัตรมีอะไรบ้างครับคุณ
มีอันนี้คือ1ริงกิตนะครับ
ครับ
1ริงกิตแล้วก็มี5ริงกิต
ครับ
แบ่ง1ริงกิตกับ5ริงกิตนี่คือมันทำมาจากพลาสติกนะครับเพราะว่าเราจะใช้บ่อยแล้วก็มี10ริงกิต
ครับ
20ริงกิต50ริงกิตแล้วก็มีอีกหนึ่งอย่าง100ริงกิตนะครับแต่ตอนนี้
วันนี้ไม่ได้เอามาเหรอ
ไม่ได้เอามานะครับ
ทำไมล่ะครับ
ผมไม่มีครับ
ส่วนใหญ่เก็บแบงค์ย่อยเหรอเก็บแบงค์เล็กเหรอครับ
มีแค่แบงค์ย่อยนะครับ
ครับแล้วก็สีสันชัดเจนมากนะเพราะสีสันเราดูว่าโอ้สีสดแยกกันชัดเลยนะ
ในริงกิตมันเท่ากับประมาณถ้าเอาง่ายๆก็แบบ10 บาทนะครับ
10 คูณเลยจะจำง่ายๆเอ๊ะที่ธนบัตรนั่นเป็นรูปของใครครับ
อันนี้คือพระมหากษัตริย์ของประเทศมาเลเซียของแรกใช่ไหมครับชื่อท่านคือดุลียังมหามูเลียสรีปาดุคือบากินเดยังดิปรตวนอากงตวนคูจัฟานะครับ
อเล็กซ์จำได้ครับอเล็กซ์จะทวนให้ฟัง
โอเคไหมอเล็กซ์
จำไม่ได้
แต่ถ้าเรียกพระนามท่านสั้นๆคนรู้จักดีใน
ที่เหมาะสมที่สุดคือยังดิปรตวนอากงนะครับ
ยังตีปรตวนอากง
ครับผม
มีเหรียญไหมฮะของ
มีเหรียญเขามี1เซน5เซน10เซน50เซนแล้วก็1ริงกิตนะครับ
ครับ
ก็มีเหรียญแต่ตอนนี้เราไม่ค่อยใช้ครับ
คุณอเล็กซ์ครับของลาวล่ะครับมี
ของลาวเหรอครับ
ธนบัตรอะไรบ้าง
ก็สกุลก็เป็นเงินกีบที่บอกไว้นะครับ
ครับ
ก็เริ่มต้นที่แบงค์500นี่คือ500กีบส่วนตัวนี้เป็น1,000กีบ
ครับ
ครับครับอันนี้2,000กีบครับ
ครับ
อันนี้จะเป็นแบงค์5,000กีบ
ครับ
ครับผม อันนี้หมื่นกีบ
เริ่มโอ้โหหมื่นแล้วนะฮะ
หมื่นแล้วครับ
ไปจบที่เท่าไหร่ครับ ถัดมาคืออะไรฮะ
20,000 กีบครับ
20,000แล้วนะครับ แสนแล้วฮะขึ้นแสน
50,000 กีบ
50,000 กีบครับ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบงค์ที่ใหญ่ที่สุดครับ ตอนนี้คือแบงค์แสนกีบ
แสนกีบ
ครับผม
แสนกีบเท่ากับ
400 บาท ประมาณ 400 บาทของไทย
400 บาท
ครับผม
ไม่มีใหญ่กว่านี้เหรอฮะไม่มี
ไม่มีครับ
200,000 500,000อะไรไม่มี
ไม่มีครับ แสนหนึ่งคือเยอะสุดแล้วครับ
ครับโอ้แต่วันนี้ก็รวยนะพกมาหลายแสน ธนบัตรสีสันจะในหนึ่งใบจะมีหลายสี
ครับผม
ใช่ไหมฮะแต่เคยสับสนไหมฮะว่าหยิบ
ไม่เคย
อีกแบงค์หนึ่งไป
ไม่เคยครับ
ไม่เคยนะ
เคยนี่ขาดทุนเลยครับ
เงินเงินทองทองรอบคอบใช่ไหมฮะ
ครับผม ถ้าเกิดเราไปต่างประเทศอย่างนี้ใช่ไหมครับ จะใช้อะไรเราก็ต้องดูดีๆ เพราะว่าเราไม่ชินกับแบงค์ใหม่
ใช่ครับ คุณยานัวของอินโดนีเซียล่ะครับ มีธนบัตรและเหรียญมามีอะไรบ้างฮะ
มี1,000รูเปียครับ
เท่ากับเท่าไหร่ครับ1,000รูเปีย
ประมาณ3บาท
3 บาท
ครับ
อ๋อ
3 บาทแล้วก็
แล้วมีเท่าไหร่ครับ
ใหญ่ที่สุดนี่คือเป็นแสนหนึ่ง
แสนรูเปีย
แสนครับแสนรูเปีย
เท่ากับ
เท่ากับประมาณ 300 บาท
300 บาท ใหญ่กว่าแสนไม่มี
ไม่มีครับ
ก็ใหญ่เท่ากันกับของเงินกีบของลาวก็แสนเหมือนกัน แล้วมีเหรียญด้วยเหรียญ
มีครับมี
ยังใช้อยู่ไหม
จริงๆไม่เยอะนะ แต่ไม่ค่อยใช้แล้วเนี่ยเด็กๆอะไรอะกิน ไอติมกินขนมลูกอม
เดี๋ยวงั้นขอเด็กขอให้เด็กจากเมืองไทย เงินดองล่ะครับครูตู่ครับ
เงินดองก็จะมีธนบัตรหลายใบอะค่ะถ้าเป็นแบงค์ย่อยๆอะค่ะก็จะเป็นกระดาษ แต่ถ้าเป็นพลาสติกเนี่ยเดี๋ยวนี้ใช้บ่อยกว่า
ครับ
ค่ะทีละใบไหมคะ
ย่อยๆนี่แปลว่าไม่มูลค่าไม่สูงมาก
ใช่ค่ะ คือถ้า 200 แล้วก็ 500เนี่ยเดี๋ยวนี้ซื้ออะไรไม่ได้แล้ว
อ๋อแล้วเขาใช้ทำอะไรยังใช้อยู่
เวลาที่เราไปไหว้พระนะคะถ้าทำบุญหยอดในตู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ใส่แล้วก็ 1,000
ครับ
2,000 5,000 ค่ะค่ะ
นี่เป็นหมวดกระดาษ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
แล้วก็ถ้าใช้บ่อยเดี๋ยวนี้ก็จะมี 10,000
ครับ
อันนี้ 20,000 นะคะ 50,000 กับ 100,000
อ๋อ
ค่ะ 200,000
นี่แบงค์ใหญ่แล้ว
ใหญ่ที่สุดคือ 500,000
โอ้โหพกมาวันนี้ก็เหยียบล้านเลยสิครับ
ใช่ค่ะ
อย่าง 500,000 เท่ากับกี่บาท
อย่าง 500,000 นี่เท่ากับประมาณ 700 บาทกว่าๆนิดๆค่ะ
700 กว่าบาท
ใช่ค่ะเวลาครอบครัวหนึ่งเนี่ย 4-5 คนไปกินข้าวก็เป็นล้าน
โอ้โห รวยไหมฮะหมดเป็นล้านเลยนะ
แต่ตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นคนต่างชาติเนี่ยอาจจะสับสนสองใบนี้ค่ะ
อ๋อยังไงฮะ
เพราะว่าสีมันคล้ายๆกัน
อ๋อใช่ออกเหลืองๆ
ใช่ค่ะ
เหลืองเขียวกับเหลืองแดง
แต่เราสังเกตที่ขนาด
ใช่ใช่
จะไม่เหมือนกัน
ครับ
ต้องดูตัวเลขดีๆ เพราะว่าของเวียดนามนี่หลักมันเยอะอะค่ะ
อ๋อใช่ฮะนับศูนย์ดีๆเหรียญนี่ยังใช้ไหม
เหรียญนี่ของเวียดนามเนี่ยออกมาประมาณ 10 ปีที่แล้วอะค่ะ แต่ว่าพวกตู้หยอดเหรียญไม่ค่อยมีค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็ค่อยๆเลิกใช้ไป
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าไม่สะดวกอะค่ะ ก็เลยเลิกใช้ ตอนนี้ก็เลิกผลิตแล้วด้วยค่ะ
เลิกผลิตแล้วด้วย
ค่ะ
สักหน่อยหายากนะฮะ
ใช่ค่ะ
คุณแอนนี่ครับเปโซนี่ก็เห็นแต่ละใบก็สีสันเยอะเหมือนกัน
สีสันเหมือนกันค่ะก็ชีวิตปัจจุบันนี้ก็คงใช้ตั้งทุกอันเลยค่ะ
ครับ มีเท่าไหร่ ครับ
ชีวิตปัจจุบันนี้ใช่ไหมคะอันนี้ก็มี 5 เปโซนะคะ1บาทคือ.79 เปโซ
.79 เปโซ
อย่างเช่น1,000 ใช่ไหมฮะ
ครับ
1,000 นี่ก็ประมาณ 790
ครับ
บางทีก็มันขึ้นขึ้นลงลงแล้วแต่ดอลลาร์ใช่ไหมคะบางทีก็
ฮะ ครับ
750 780 790 อะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับ
นะคะ
แล้วมี5
อันนี้มี
เปโซ
5มี 10
ครับ
มี 20
ครับ
มี 50 มี100
ครับ
มี 500 มีพันนะคะ
อ่า
ครบแล้วค่ะ
ใหญ่สุด
ครบละใหญ่สุดก็คือพัน
ครับ
ก็คล้ายๆของคนไทยเนาะ
อืม
แต่ใหญ่สุดก็คือพันใช่ไหมคะ
ใช่ ของเราก็พันบาท
แล้วก็
มีธนบัตรไหนที่จะใช้แล้วสับสนกันสีสันคล้าย
ไม่มีนะเพราะว่า
อะไรที่ ควรจะระวังไหม
ทุกอันก็คนละสี
อ๋อชัดเจน
ชัดเจนเลยอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะไม่สับสน แล้วก็เหรียญก็ยังใช้อยู่นะฮะอันนี้ก็คล้ายๆเหรียญบาทเลย
เหมือน
เหรียญบาท 10 บาทใช่นี่10
คล้ายๆเหรียญ10 บาท
บาท
เกือบจะเหมือนเลยนะ
ใช่เลยใช่
ครับ
เหมือนกันเลยใช่ไหมคะสี
ฮะ
แล้วก็อันนี้ก็ 5 บาท
ครับ
นะคะ5 บาท
คือ 5 เปโซ
5 เปโซโทษที5เปโซ แล้วก็1เปโซ แล้วก็ 25 เซนทาโบเราเรียกว่าเซนทาโบ
เซนทาโบ
ก็คือเซน
ครับ
เซนทาโบความจริงนะมี10เซนทาโบแต่ว่าเราไม่มีอะ
ครับ
เราหาไม่ได้
ก็คือสลึง
100เซนทาโบเป็น
ก็ประมาณ
1เปโซ
สลึง
100 เซนตาโบคือ 1 เปโซ
1เปโซเหมือนกัน
งั้นก็คือเหรียญสลึง
ใช่
25 สตางค์
ใช่ทีนี้ใช้ประจำเพราะว่าเวลาเราไปซื้อของที่ห้าง
ครับ
มีภาษีใช่ไหมก็เหมือนที่นี่อ่ะ
ครับ
ก็มีภาษีปุ๊บก็มี
ก็จะมีเซ็น
ทางทอนเสร็จ
ก็จะบวกไปเป็นเศษ
เหมือนกันเลย
คุณซูซี่ครับของเมียนมานี่ผมดูก็มีสีคล้ายๆกันอยู่เหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
ออกน้ำตาลเหมือนกัน
วันนี้เอามาแค่ 5 แบบนะคะก็คือ
ครับ
50
50
50 จะก็มีรูปสิงโตซึ่งเป็นสัตว์ในตำนานของพม่าค่ะก็จะสังเกตที่ชเวดากง
ฮะ ครับ อ๋อ ครับ
หน้าชเวดากงก็จะมีรูปปั้นสิงโต
อ๋อใช่ ใช่
สิงโต
พม่าภาษาพม่าเราเรียกชินเด้ค่ะ
ครับ
ชินเด้ค่ะ
50 แล้วก็มี 100 ใช่ไหมใหญ่ขึ้นคือ
100 ใหญ่ขึ้น 100แล้วก็รูปชีวิต ประจำวันริมแม่น้ำของพม่า
ครับ
แล้วก็ถัดมา 500
เอ้ยเดี๋ยวครับผมดูที่แรกนึกว่า 100
500
จริงๆคือ500นะฮะเพราะดูนี้เราจะไปดูเหมือนเลขหนึ่งไทย
คล้ายๆ
โอ้นี่สับสนได้ง่ายๆเลยนะฮะ
มีเลขสากลไหมคะ
มี
เลขสากล
500แล้วก็ 1,000 ใช่ไหม
1,000 ก็น่าจะเป็นรูปของตึกที่สภาที่เนปิดอร์เมืองหลวงใหม่ของพม่าแล้วก็รูปสิงโตอีก 5,000 ก็มีรูปของช้างเผือกซึ่งเป็นมงคลช้างสัตว์มงคล
เท่ากับเท่าไหร่นะครับอย่างเช่น 1,000 1,000 จ้านี่เท่ากับกี่บาท
100 บาทนี่ 2,700 ก็คือ1 บาทนี่27จะ
ครับ1 บาท27จะ
50 บาทนี่ได้หมากคำหนึ่ง
ได้
หมาก
50 จ้ะ
50จ้าเหรอ
ได้หมาก
ได้หมาก
หนึ่งคำที่ห่อไว้
โอ้โห
แล้ว 1,800 ก็ได้ ธนาคารที่เป็นรากไม้ก้อนหนึ่งแต่ก้อนหนึ่งก้อน
น่าจะผ่องขาวเลยสวยเนียนใช่ไหมฮะ แต่ต้องพันเท่าไหร่นะ
1,800
1,800 จ้ะ
1,800จ้ะ
ครับส่วนของบรูไนนี่สีสันก็สวยเหมือนกันนะครับวันนี้เตรียมอะไรมาเท่าไหร่บ้าง
เริ่มจาก1เหรียญนะคะ1ริงกิตบรูไนหรือ1ดอลลาร์บรูไนนี่จะประมาณ23 บาทหรือ 22.7 ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็นี่เป็น5ริงกิตบรูไนหรือ5ดอลลาร์เป็นสีเขียวแล้วก็นี่คือแบงค์10นะคะก็จะมีภาพองค์สุลต่านแล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นดอกไม้พื้นเมืองค่ะก็50 ดอลลาร์บรูไนนะคะคอนเซปต์เขาจะเป็นด้านหน้าจะเป็นภาพองค์สุลต่านแล้วก็จะมีภาพดอกไม้พื้นเมือง
แต่ดอกไม้เปลี่ยนไป
ดอกไม้จะเปลี่ยนค่ะไม่ซ้ำกันทุกภาพแล้วด้านหลังก็คือด้านหลังก็จะมีเป็นแลนด์มาร์คของบรูไน ค่ะอันนี้จะเป็นป่า เพราะว่าเขา เรื่องของ rainforest ค่ะเป็นป่าชื้นค่ะ
บรูไนนี่มี เทียบพื้นที่ป่ากับพื้นที่ประเทศเนี่ย สัดส่วนนะครับมากที่สุดในอาเซียน
ป่ายังเยอะมากแล้วนี่ก็เป็นร้อยเหรียญบรูไนหรือ100 ดอลลาร์เนี่ยนะคะ ก็เหมือนกันคือองค์สุลต่านเป็นภาพดอกไม้พื้นเมืองแล้วด้านหลังเขาเรียกปูเลาเชอร์เมน ปูเลาแปลว่าเกาะเชอร์เมนก็คือกระจก เป็นเกาะกระจกเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งเป็นเกาะหนึ่งบนที่บรูไน แล้วเหรียญก็จะมีเริ่มตั้งแต่1เซนนะคะ5เซน10เซน20เซน50เซน50เซนเนี่ยด้านหลังอันนี้จะเป็นตราเขาเรียกตรากระจอันบรูไนเหมือนกับถ้าของเมืองไทยก็คือตราครุฑ ตราครุฑก็คืออะไรที่เป็นราชการของบรูไนก็จะเป็นตรานี้ อันนี้ที่พลอยเอามานี่คือตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในกระเป๋าสตางค์ของคนบรูไนทุกคน <laughs> ในชีวิตประจำวัน
ครบไหมฮะนี่ครบไหมฮะ
เหรียญนี่ครบแล้วค่ะเหรียญนี่ครบแล้วแล้วก็ยังใช้อยู่ทุกอย่างทุกชิ้นนะคะ ธนบัตรเนี่ยจริงๆจะมี500 1,000 1,000 ก็คือ 23,000 23,000 บาทแล้วก็มีแบงค์ 10,000 10,000 นี่ก็คือ 930,000 อันนี้คือ
โอ้โห
แน่นอนว่าจะไม่มีใครมีอยู่ในกระเป๋า
ไม่มีเหรอครับ
ไม่มีแต่ว่าเขาจะใช้ในการที่แบบ เช่นสินสอดทองมั่น
อ๋อ
เนี่ยค่ะแบงค์หมื่นเขาก็จะใส่เฟรมใส่เป็นกรอบเพื่อไปให้เจ้าสาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ คุณพลอยได้กี่กรอบฮะ
อันนี้ต้องอุบไว้ก่อน
ของกัมพูชาครับคุณกิมเจียงวันนี้เตรียมอะไรมาอู้มีหลายใบเลยนะครับ
ก็จะโชว์ นับจาก แบงค์100นะครับ
ครับ
100นี่ถ้าเทียบกับเงินไทยเนี่ยครับ ต้องตัด0 2 0ออกนะครับ
โอ้โหตัด20เลยฮะ
ก็จะเท่ากับ
หารร้อยเลย1 บาทนะฮะ
ความจริงเนี่ยถ้าจะไปแลกที่ธนาคารก็จะเป็น1 บาทเนี่ยได้110 เรียลนะครับต่อมา200เนี่ยผมไม่ได้เอามานะครับก็จะต่อมาก็เป็น500นะครับ
ครับเท่ากับ5 บาท
500ก็5 บาทนะครับจำง่ายๆนะครับ ครับส่วน 1,000 นะครับ 1,000 ทีนี้ผมมี2ใบนะครับ
อ๋อ
ข้างบนนี่เป็นใบเก่านะครับ
ครับ
ข้างล่างนี่เป็นใบใหม่นะครับใบใหม่นี่เพิ่งผลิตประมาณเพิ่งให้ใช้ประมาณเดือนที่แล้วนะครับเดือนที่แล้วนะครับ ผลิตเพื่อจะเฉลิมพระเกียรติพระบรมศพพระเจ้าสีหนุครับ
อ๋อ
ครับคือถ้าดูด้านหลังนะเขาจะเห็นกระบวนนะครับที่ถวายพระเพลิงนะครับ
ครับ
ครับอันนี้แบ่งใหม่นะครับ ก็ 1,000 นี้ก็เท่ากับ10 บาทนะครับ อันนี้ 2,000 นะครับ 2,000 ก็เท่ากับ 20 บาทนะครับ 20 บาทนะครับ 5,000 นะครับ 5,000 ก็ 50 นะครับ
50
อันนี้ก็ 10,000 นะครับ
100 บาท
ก็100 บาทนะครับคล้ายๆกับเงินไทยนะครับ ครับ 20,000นะครับก็200นะครับ200ส่วน 50,000นะครับ 50,000 ก็เรามี2ใบเช่นเดียวกันนะครับ ข้างล่างนี่เป็นใบเก่า
ครับ
นะครับแต่ข้างบนนี่เป็นใบใหม่นะครับแต่ว่าถ้ามีใบไหนใบนั้นก็สามารถเอาไปใช้งานได้เลยครับไปซื้อของได้อันนี้ก็เท่ากับ500 บาทนะครับแล้วก็แบ่งใหญ่สุดที่ไปได้เอามาเนี่ยก็แบ่ง100,000นะครับ
เท่ากับ 1,000 บาท
เท่ากับ 1,000 บาทนะครับแบงค์ที่ผมมีเนี่ยครับเป็นแบงค์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันเหมือนบรูไนนะครับ
ครับ
แล้วถ้านักท่องเที่ยวไปเที่ยวที่กัมพูชานะครับส่วนใหญ่ก็จะสับสนนิดนึงครับระหว่างใบเนี่ยครับเพราะว่า
อ๋อจริงใกล้กันมาก
ใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ฮะ
ครับข้างบนนี่คือ 50,000นะครับ
ครับ
ข้างล่างนี่ก็เป็น 10,000นะครับฉะนั้นสีมันไกลกันมากนะครับครับไม่ว่าผมเนี่ยก็บางทีที่ถ้าจ่ายกลางคืนเนี่ย
ครับ
คนที่เอาใบนี้ไปเขาคลับอะไรเนี่ยแน่นอนนะครับ ถ้าเมาด้วยอะไรโดยก็จะจ่ายพิษแน่นอน
ถ้าเมานี่หยิบผิดแน่
หยิบผิดแน่
เพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าไปเที่ยวแล้วตั้งใจจะเมาเนี่ยอย่าหยิบใบบน
ครับ
ถ้าจะต้องดื่มต้องอะไรเนี่ย
เอาอันนี้ไปดีกว่าครับ
เก็บ
เดี๋ยวขาดทุน
เก็บ 50,000ซะเอา10,000เนี่ยไป
ครับ
อ๋อ
ครับแล้วส่วนใหญ่นะครับในรูปธนบัตรก็จะเป็นรูปอดีตกษัตริย์นะครับของกัมพูชาคือพระเจ้าเสียหนุนะครับแล้วก็มีบางใบก็จะเป็น กษัตริย์ปัจจุบันนะครับ
ครับ
พระเจ้าพระนโรดมสีหมุนีนะครับ
ครับ
แล้วก็ด้านหลังก็เป็นปราสาทโบราณนะครับซึ่งเพราะว่าประเทศกัมพูชานี่ค่อนข้างจะ เต็มไปด้วยปราสาทโบราณนะครับก็เลยมีแต่รูปปราสาทนะครับ
ครับ ครับโอ้โหนี่เตรียมมาเยอะมากขอบคุณนะครับ
ครับ ครับ
ครับของคุณเคซี่ครับ ซิงดอลลาร์นี่ครบไหมฮะวันนี้เตรียมมา
ไม่ครบครับ
ครับ
พอดีมันมีแบงค์ใหญ่มากก็เหมือนบรูไนเหมือนกัน
ใหญ่ขนาดไหนใหญ่เท่าบรูไนไหมของเขา
เท่ากัน
200,000กว่าอ๋อเท่ากันเลยครับ
จะมี 1,000 และ 10,000 ครับ
โอ้โห เท่ากับ 200,000 กว่าบาท
ใช่ครับ
ไหมเดี๋ยวนี้ค่าเงินสิงคโปร์หนึ่ง
ก็ประมาณอยู่ที่
ดอลลาร์
23.78อย่างนี้นะครับ
เท่ากันไหมฮะ
เท่ากันจริงๆเราใช้กันได้ครับ
จริงๆ ระหว่างบรูไนกับสิงคโปร์เนี่ย ที่บรูไนสามารถใช้เงินสิงคโปร์ได้สิงคโปร์ก็สามารถใช้เงินบรูไนได้
ใช้ได้เหมือนกัน
ใช้ได้เลย
ใช่
ครับแบงค์ใหญ่ออกตัวแบงค์ใหญ่ไม่ได้เอามา
อ๋ออันตรายครับ
เลย
ไม่กล้าพกมาครับ
แล้วต้องตอนแต่งงานไปขอสาวในสินสอดต้อง
ปกติเขาใช้แบบอย่างนี้ถ้าคนที่ถูกลอตเตอรี่อย่างเงี้ยเขาถ้าเขาอยากได้เงินสดเขาจะแจกอย่างนี้ให้
อ๋อ
ครับ
เงินมากๆก็เลยต้องเป็นแบงค์ใหญ่
ครับผมครับ
ครับ ขอสาวนี่เขาใช้เหมือนที่บรูไนไหม
ปกติเขาใช้ทองนะครับ
ใช้ทอง
เขาไม่ใช้เงินครับ
เงินเขาไม่ค่อยใช้ใช้ทองมากกว่าใช่ไหมสาวอยากได้ทองมากกว่า
ใช่ครับ
ครับเอาวันนี้มี
ได้ครับ
ธนบัตรอะไรบ้างฮะกี่ดอลลาร์
ส่วนของซิงดอลลาร์มันจะเริ่มจาก2เหรียญ2ดอลลาร์ จริงๆทุกใบสีมันจะไม่เหมือนกันครับ
ครับ
มันจะมี5ดอลลาร์
ฮะ
ครับ แล้ว10ดอลลาร์
ครับ
หน้าตาเหมือนกันหมดยกเว้นสีไม่เหมือนครับ
ใช้สีต่าง ขนาดแล้วฮะขนาดก็
ไซส์มันจะเล็กลงเล็กลงถ้าเป็น
เล็กลงไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
แต่สามใบนี่มันเป็นทำจากพลาสติกครับ
อ๋อ
แต่ส่วน 50
แบงค์ใหญ่
ใช่ มันจะเป็น waterproof
อ๋อ
ใช่ครับ
เป็นกระดาษใช่ไหม
ใช่ เป็นกระดาษเป็น waterproof แล้วหนึ่ง
แต่กันน้ำ
100ดอลลาร์ครับ แล้วคนนี้คือเป็น first president ของสิงคโปร์
อ๋อ
ใช่ยูซุฟบินอิชัก
ครับ
ครับผม แล้วด้านหลังนี้คือทุกใบมันจะไม่เหมือนกราฟิกมันจะไม่เหมือน เขาจะพูดเรื่องถึงGarden of City พูดเรื่องถึง sport cultural
ฮะ
มันจะไม่เหมือนหมด
หลากหลายเรื่อง
มีแบงค์นี้มันจะมีไอ้จุดเล็กๆอย่างนี้
อ๋อใช่ใช่
คือสำหรับให้คนตาบอด
สามจุด อ๋อ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นจุดจะไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะ
จะไม่เหมือนกัน
100จุดก็จะอ๋อนี่เนี่ย
ใช่ครับ ใช่
เคซี่เทียบ
ครับผมมันจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าจริงๆ คนตาบอดเขาก็ใช้เงินเหมือนกัน
ตรงจุดนี่นูนไหมฮะลองจับดูเอ๊ะไม่นูน
นูนเหรอคะ ไม่นูนนะ
อ๋อนูนนูนนิดนึง
ใช่ครับ
นูนนูนนิดนึง
จริงด้วย
นูนนิดนึงฮะ
ดีจัง
ครับ น่าจะเป็นประเทศเดียวไหมฮะ ที่เป็นเหมือน
แต่เขาจะมี
อักษรเบรล
ใช่ครับ
ให้คนตาบอดได้รู้ว่าเท่าไหร่ใช่ไหมฮะของประเทศอื่นมีไหมครับ ที่มีจุดมีอะไรบอกสำหรับคนที่ตาบอดไม่มีนะฮะ
ครับ
อ๋อสิงคโปร์คิดเรื่องนี้
ส่วนคนเหรียญนี่จริงอันนี้คือ1ดอลลาร์
ครับ
1ดอลลาร์นี่จริงๆอะเราใช้บ่อย เพราะถ้าเรานั่งรถไฟฟ้า
อ๋อครับ
อันนี้มันจะหยด
ใช่ นี่ก็คือลักษณะหน้าตาของธนบัตรแล้วก็เหรียญที่เตรียมมา ก็ได้รู้จักแล้วคราวนี้จะหยิบมาใช้อะไรก็คงจะมั่นใจขึ้นนะฮะเดี๋ยวในช่วงหน้าจะลองดูครับว่าธนบัตรของแต่ละประเทศเมื่อเทียบแล้วเป็นเงินไทยสักประมาณ 100 บาทเนี่ย จะทำอะไรได้บ้าง ซื้ออะไรได้บ้าง ก็จะมีอาหารมาวางให้ดูด้วยว่าได้แค่ไหนยังไงจะกินอิ่มไหมนะครับ สักครู่เดียวครับ